วันนี้เป็นวันหยุดของ Peekorn นะครับ ก็รื้อของในตู้เย็นนะครับ ก็ไปเจอแครอทนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ 2 ท่อนนะครับ ก็เอามาขูดเป็นเส้นๆไว้นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูตำกุ้งสดใส่แซลมอนกัน กุ้งนะครับ Peekorn ก็จะมาผ่านะครับ ให้ลึกลงไปกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะแช่โซดาไว้นะครับนิดนึง ก็แช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เย็นๆด้วยนะครับ แล้วก็ให้เด้งๆนะครับ ส่วนแซลมอนนะครับ ก็ได้มาจากซูเปอร์นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็บางด้วยนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยต้องใส่กุ้งไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เยอะหน่อย สำหรับวันหยุดนะครับ ก็หาเมนูแซ่บๆนะครับ มาทานกัน ก็แน่นอนนะครับสำหรับ Peekorn นะครับ วันนี้ตำกุ้งสดใส่แซลมอนนะครับ ในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับ วันนี้ Peekorn ไม่ได้มานะครับ Peekorn ได้มาเป็นถั่วแขกนะครับ ถั่วฝักยาวของเขาไม่ค่อยสดนะครับ เลยไม่ได้เอามา เขาว่าถั่วแขกก็อร่อยนะครับ ก็ลองดูนะ แล้วก็เป็นมะเขือสีดานะครับ สัก 3 ลูกเรียบร้อยนะครับ ก็ไปตำกันดีกว่า เริ่มต้นด้วยกระเทียมไทยนะครับ วันนี้ Peekorn ใช้กระเทียมไทยนะ เม็ดจิ๋วเดียวนะครับ ก็ตำพอหยาบนะครับ แล้วก็ใส่เป็นพริกแห้งนะครับ นิดหน่อย ก็ตำพอหยาบเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้พริกแดงของ Peekorn ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องกลายเป็นพริกสวนนะครับ ก็ลองดูนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าได้ไหมนะ แต่ว่าไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้พริกสวนไปด้วย ตำแค่พอหยาบนะครับ แล้วก็มาเริ่มปรุงกันนะครับ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็วันนี้ Peekorn จะใส่เป็นปลาร้าด้วยนะครับ เพราะว่าตำแซลมอนกุ้งสดนี่ส่วนใหญ่ก็ใส่ปลาร้ากันนะ ก็ใส่สักช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ 2 ช้อน น้ำมะขามเปียกสูตรนี้นะครับ ก็ใส่เยอะได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเขามีความหวานด้วยนะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะครับนิดนึง แล้วก็ตามด้วยมะเขือนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปสัก 3 ลูกนะครับ แล้วก็ส่วนมะนาวนะครับ วันนี้ Peekorn จะบีบแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไป เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ตำนะครับ จะออกเปรี้ยวทุกครั้งเลยนะครับ ครั้งนี้ก็ลองดูว่าจะเปรี้ยวไหมนะ คุณกุ๊กเขาก็แนะนำมานะครับ ว่าให้บีบนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องบีบที่เหลือใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็กุ้งสดลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยถั่วแขกนะครับ แล้วก็แครอทนะครับที่เราขูดฝอยๆไว้นะ และจากนี้ไปเราก็จะตำนะครับ เบาๆนะครับ เบามือนะ ถ้าไม่ตำนะครับ เพื่อนๆก็ใช้คนเอานะครับ เพราะว่า Peekorn ตำแล้วรู้สึกว่าแซลมอนจะเละนะครับ ก็จะให้ดีใช้คนดีกว่านะ เพราะว่าเนื้อปลาแซลมอนจะได้สวยหน่อยนะครับ ก็เละจริงๆด้วยนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ เราทานเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เละนิดหน่อย แต่กุ้งไม่เป็นไรเลยนะครับ กุ้งแข็งนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ก็ตักใส่จานได้เลยนะ ในส่วนของเมนูวันนี้นะครับ Peekorn ก็จะทานคู่กับหมูกรอบนะครับ ทอดเค็มๆนะครับ แล้วก็จะทอดปลาสลิดมาด้วยนะครับ นิดหนึ่ง ก็เป็นเมนูสำหรับวันหยุดของ Peekorn นะครับ เพื่อนๆว่างก็ลองทำทานดูนะ วันนี้ Peekorn ทานแบบนี้นะครับ ว่างก็มาทานด้วยกันนะครับ